ยังอยู่นู่นอยู่เหรอลูกชายยังอยู่นู่นอยู่เหรอ
เอ่อ
หรือมาแล้ว
จะกลับวันที่ยี่สิบห้า
อ๋อจะกลับ
ก็เลยรอให้ เด็กสองคนโตก่อนไปดูแล
เอออ๋อ อืมอืม
เอ่อวันที่ยี่สิบห้าจะมา
อืม
ปิดร้านเอา
เออ <laughs> ก็ <coughs> เมื่อเช้า <coughs> ได้ถามหลวงปู่ สังคายนาเนี่ยแปลว่าแปลว่าอะไรเนี่ยสังคายนา ปู่ว่าอะไรนะอะไรพร้อมกันนะ สวดพร้อมกันฮะ เออ การสวดพร้อมกันการทำแบบเดียวกัน <coughs> หรือการ การตรวจชำระ นี่คือคำว่าสังคายนา <coughs> ประวัติพุทธศาสนาเรานี่ก็มี เหตุให้ทำสังคายนา คือการ สวดพร้อมกันการทำแบบเดียวกันหรือการตรวจชำระ ตรวจชำระในที่นี้ก็คือตรวจชำระข้อธรรมข้อวินัย ของพระพุทธเจ้า <coughs> คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีทั้งธรรมมีทั้งวินัย ก็คืออันหนึ่งคือคำสอน อีกอันหนึ่งก็คือคำสั่งที่มีบทลงโทษ ถ้าไม่ทำตาม หรือถ้าฝ่าฝืน <coughs> สาเหตุที่ท่านจะทำสังคายนา ก็เกิดจาก พระในครั้งพุทธกาลช่วงปลาย ช่วงปลาย ก่อนหน้านั้นท่านก็ท่องจำทั้งข้อธรรมข้อวินัย ผู้ใดเป็นผู้ที่ชำนาญในการ ท่องจำข้อธรรม ท่านก็เรียกพระ ธรรมกถึก ผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้าน คำสั่ง ที่มีบทลงโทษท่านก็เรียกคณะวินัยธร เพราะฉะนั้นพระทั้งพุทธกาลจะมีสอง เรียกว่าผู้ที่ ชอบในการจดจำข้อธรรม อีกฝ่ายหนึ่งก็ชอบจดจำข้อวินัย ส่วนอีกฝ่ายหนึ่ง สนอกสนใจฟังข้อธรรมข้อวินัย แล้วก็เอามาปฏิบัติตาม ปฏิบัติตามตั้งแต่ต้นจนกระทั่ง หลุดพ้น อันนี้ ผู้ที่สนใจข้อธรรมข้อวินัยท่านก็เรียกพระ อะไรก็เรียก คันธธุระ คือผู้ที่ถือเอาการ ท่องจำธรรมวินัยเนี่ยเป็นเป็นงานเป็นธุระ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือวิปัสสนาธุระ ผู้ที่เอาข้อธรรมข้อวินัยเหล่านั้นมาปฏิบัติให้เกิดขึ้นในตัว จนกระทั่งเกิดผลขึ้นมา หลุดพ้น ในจิตในใจเป็นลำดับไปจนหลุดพ้นที่สุดว่างั้นเถอะอันนี้คือฝ่ายวิปัสสนาธุระ ผู้ถือธุระก็คือการขัดเกลากิเลส จะขัดเกลาได้ก็ต้องอาศัยข้อธรรมข้อวินัย ต้องคอยเงี่ยหูฟังสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติมาใหม่มาใหม่เพราะมีเหตุ ไปทำสิ่งนั้นไปทำสิ่งนี้จนกลายมาเป็น โทษขึ้นมาพระพุทธเจ้าท่านก็บัญญัติไม่ให้ทำสิ่งนั้นอย่าทำแบบนี้ ควรทำแบบนั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นท่านก็ต้องเงี่ยหูฟังกันตลอด ไม่ได้เบื่อหน่าย ว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรก็น่าเบื่อน่าหน่ายเดี๋ยวมีกฎเกณฑ์เกิดขึ้นอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยไม่ได้ยิน จนกระทั่งมาถึงคราวที่ท่าน ปรินิพพาน พระ <coughs> จึงได้บ่นขึ้นมาเป็นพระ เป็นพระแก่นะไม่ได้เป็นพระหนุ่ม นึกว่าพระแก่จะไม่ขี้บ่นนะ <laughs> ขี้ขี้บ่น <laughs> เป็นพระแก่ บอกว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานก็ดี ท่านจุกจิกจู้จี้ ไม่มีใครต้องมาคอย พร่ำสอนมาคอยบ่นคอยว่า คราวนี้เราจะทำตัวยังไงก็ได้สบายแล้วนั่นนะนี่แหละ พอพระได้ยินอย่างนี้พระมหากัสสปะท่านได้ยินท่านไม่ได้ดุนะท่านได้ยินแล้วท่านสลดสังเวช หมายไว้ในใจ ว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก นี่เป็นเรื่องใหญ่ ถ้ามีใครคิดกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ขึ้นมา เพราะว่าเบื่อหน่าย ในถ้อยคำ สั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็พากัน เรียกว่าไม่ทำก็ได้ต่อไปนี้ไม่มีใครมาจ้ำจี้จ้ำไชจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ขึ้นอยู่กับเราเนี่ยคิดอย่างนี้เนี่ยคือไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นพระมหากัสสปะท่านก็เลยเป็นประธานสังคายนา หลังจากงาน ถวายเพลิง พุทธสรีระ ของพระพุทธเจ้าเรา ท่านก็ถือเอาเป็นธุระเลย เรียกประชุม ซึ่งท่านคัดกรองเอาผู้ที่เป็นผู้ มีธรรมมีวินัยในใจ ท่านผู้นี้ประเภทนี้ ท่านเป็นผู้ที่ เรียกว่าเข้าถึงธรรม เพราะฉะนั้นการที่จะรวบรวมอะไรก็รวบรวมด้วยความเป็นธรรม ถ้ารวบรวมแบบผู้มีกิเลสเนี่ยจะเลือกเลือกที่รักมักที่ชังกฎเกณฑ์นี้มันมากไปอย่าเอากฎเกณฑ์นี้เออดีจะได้ พวกเราจะได้สบายอันนู้นจะได้ลำบากนี่จะไม่มีในจิตใจพระอรหันต์ เพราะนั้นท่านเลยเอาแต่ <coughs> คัดเลือกเฉพาะพระอรหันต์แต่พระอรหันต์ก็มีประเภทที่ทำได้แล้วคือเข้าถึงธรรม วิปัสสนาธุระจนถึงที่สุดแต่ขาดผู้ที่เชี่ยวชาญคันถธุระไม่ได้ ในที่นี้ก็คือพระอานนท์เนี่ยพระอุบาลีนะหลวงพ่อ พระอานนท์ก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ข้อธรรม ส่วนพระอุบาลีนี่ ท่านเชี่ยวชาญทางด้านวินัย เรียกว่าแม่นยำมาก เหมือนกับนักกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ประมวลกฎหมายอาญา มาตรานั้นวรรคนั้น <laughs> พูดขึ้นมาปั๊บแม่นยำว่างั้นเถอะนี่พระอุบาลีก็เช่นกัน พูด ด้วยความแม่นยำ แล้วก็ วินิจฉัยจดจำก็ต้องแม่นยำแล้วต้องวินิจฉัยด้วยว่าเหตุการณ์เหล่านี้เหล่านี้เทียบเคียงได้ไหมเข้ากันไหมกับลักษณะนี้ เข้ากันเข้ากันไหมกับโทษความผิดประเภทนี้ประเภทนี้นี่คือพระอุบาลี แล้วก็ตัดสินด้วยความเป็นธรรมไม่ใช่ตัดสินเพราะว่านี่ฝ่ายเรา เพราะนั้นเอาบทลงโทษน้อยๆนี่ไม่ใช่ฝ่ายเราเราไม่ชอบเพราะฉะนั้นเล่นงานให้หนักๆไม่มีนี่สำหรับผู้ที่ เรียกว่าพระอุบาลีท่านเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นแม้ท่านเป็นพระวิปัสสนาธุระแต่ก็ต้องอาศัยความเป็นคันถธุระ ที่ท่านใส่ใจเรื่องนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นเอตทัคคะทางด้านนี้ ได้ได้ถูกเลือกเข้ามาอยู่ในการประชุมจนกระทั่งกลายเป็นสังคายนา ก็คือทุกคนก็จะพูดแบบเดียวกัน ทำแบบเดียวกันนะก็คือทั้งข้อธรรมข้อวินัย สวดจดจำแบบเดียวกันแล้วก็ปฏิบัติแบบเดียวกัน นะอันนี้คือ ตั้งแต่นั้นก็ปฏิบัติตามนั้นมาจนถึงสมัยพวกเรา เนี่ยถ้ามีเหตุ ให้ทำสิ่งที่ผิดพลาดไปจากข้อธรรมข้อวินัยเหล่านั้นอย่างเช่นครั้งหนึ่ง อะไรแคว้น วัดชีหรือเปล่าหลวงพ่อ แคว้นวัดชีหรือเปล่า อันนี้ก็คือเริ่มว่าพระเนี่ย เก็บอาหารไว้ในกุฏิก็ได้ รู้สึกนะถ้าจำไม่ผิด จับเงินจับทองก็ได้ ไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเหมือนฆราวาสญาติโยม ถือเงินถือทองก็ไปซื้อนั่นซื้อนี่อย่างนี้เอาเงินเอาทองไว้ในย่ามเพราะเขาถวาย แล้วก็อาหารก็เก็บข้ามวันข้ามคืนได้ไม่ใช่บิณฑบาตแล้วก็ต้องสละออกหมดสละออกหมด อันนี้ก็คืออะไรที่เป็นอาหารที่ใส่ในบาตรมาแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เก็บไว้กินต่ออะไรแบบนี้นะรู้สึกอย่างนี้มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ไปจากข้อธรรมข้อวินัยก็คือไม่ได้ปฏิบัติแบบดั้งเดิมแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นพระที่ท่านปฏิบัติแบบนี้มาตลอดอยู่ในแคว้นอื่นมาเห็นเข้าเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน ท่านก็รู้สึกว่าโอ้ไม่ใช่แล้วถ้าแบบนี้พุทธศาสนาแบบนี้อะไรที่มันทำง่ายๆง่ายๆมันก็จะ มันก็จะถูกปฏิบัติตามกันเพราะว่าเมื่อง่ายทุกคนก็เอออันนี้ง่ายดีสบายดีก็ทำแบบนี้ไอ้แบบดั้งเดิมที่สังคายนามาเรียบร้อยถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ไม่ทำก็เป็นเลือกทำแบบง่ายแบบง่ายเพราะฉะนั้นแนวคิดนี้ก็จะขยายวงออกไปท่านก็เลยต้องสังคายนา ซ้ำอีกงั้นเถอะการสังคายนาคือการทบทวนของเก่าเอาของเก่าขึ้นมาให้ทำแบบนี้อย่าไปทำแบบอื่นอย่าไปเพิ่มเติมสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติอย่าไปตัดทอนสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้แล้ว นั่นแหละเพราะคำสอนของท่านเนี่ยตัดไว้ชอบแล้วนะพวกเราอย่าไปแต่งเติมเสริมอย่าไปตัดทอนนะจะ ทำให้เสียหาย ร้ายแรงว่างั้นเถอะท่านประติมากรรมนะประดิษฐ์ไว้อย่างงดงามสวยสดสมบูรณ์แบบแล้ว เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการสังคายนาก็คือการเอาของเก่ามาทบทวนไม่ได้สร้างขึ้นใหม่ ในเวลานี้พวกเรา นะเกิดปัญหาถกเถียงขึ้นมาในหมู่ชาวพุทธ นะจริงๆก็คือได้ทำสิ่งที่ถูกต้องตามธรรมตามวินัยไหมถ้าทำสิ่งที่ถูกต้องตามธรรมตามวินัยก็เดินตามนี้ก็จะราบรื่น ถ้าขัดแย้งก็ไม่ใช่ นะเรียกว่าไม่ได้ไปตัดทอนไม่ได้ไปเพิ่มเติม นะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ครั้งที่หลวงตายังอยู่ก็มีประเด็นที่ถกเถียงเกิดขึ้นในหมู่ชาวพุทธเรา เรียกว่าจะออกพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เพราะคิดว่าพระราชบัญญัติเนี่ยหรือกฎหมายเนี่ย จะเป็นยาชั้นเอก นะยาชั้นเอกแก้ได้ทุกโรคว่า ปรากฏว่าหลวงตาเนี่ยออกมาห้ามปรามเลย เพราะว่าการแก้กฎหมายนี่ ปรากฏว่าเป็นไปเพื่อการทำลายธรรมวินัย ไม่ได้เป็นการแก้กฎหมายเพื่อที่จะเสริมธรรมวินัยถ้าแก้กฎหมายเพื่อเสริมธรรมเสริมวินัยให้ของดั้งเดิมที่สมบูรณ์แบบดีอยู่แล้วให้เอามาปฏิบัติกันอย่างจริงจังอย่างนี้ถูกต้อง แต่ถ้าไปแต่งเติมเสริมเข้าไปไปตัดทอนผิดดังนั้นเถอะนะซึ่งในครั้งหลวงตาเนี่ยท่านต่อสู้เรื่องนี้คัดค้านเพราะว่าเป็นการลบล้างอาวุโสพันเต ก็คือการนับถือกันเคารพกันโดยพระผู้มีพรรษาสูง เนี่ยพรรษาสูงนี่ <coughs> เอาตั้งแต่การเดินบิณฑบาตเอาตั้งแต่การ อะไรเนี่ยท่านนั่งเรียงเป็นลำดับอย่างนี้เป็นต้นทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเรื่องของอาวุโสพันเตหรือการพูดนะพูดปฏิบัติต่อกันพูดต่อกันเนี่ยท่านจะยกมือไหว้ บวชก่อนเราเพียงแค่ ไม่กี่นาทีท่านก็เคารพกันนะดูคู่นาคหลายองค์นะที่เป็นสาย ครูบาอาจารย์เราเนี่ยนี่เป็นคู่นาคท่านปฏิบัติต่อกันเนี่ยไม่เหมือนบวชพร้อมกันเลย อ่อนน้อมถ่อมตนว่างั้นแต่ไม่ต้องพูดบวชต่างกันหนึ่งวันสองวันหนึ่งเดือนสองเดือนหนึ่งปียิ่งต่างกันมากเท่าไหร่ยิ่งแสดงความอ่อนน้อมลงต่อผู้ที่อาวุโสมากเท่านั้น นะจะไม่ข้ามจะไม่เกินจะทำอะไรปรึกษาปรารภจะไม่เอาความคิดตัวเองเป็นที่ตั้งยิ่งกว่าผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่ขัดต่อธรรมต่อวินัยนะไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่กว่าเราชี้นำให้ทำในทางที่ผิดเราก็เลยทำผิดเพราะท่านอาวุโสมากกว่าไม่ใช่อันนี้ก็เท่ากับขัดต่อธรรมต่อวินัยอีกนั่นแหละดังนั้นเพราะฉะนั้นนี่แหละนี่คือสิ่งที่หลวงตาท่านคัดค้านหลวงตาท่านรักษามาทั้ง ข้อธรรมข้อวินัยตั้งแต่ครั้งพุทธกาลท่านยังรักษาขนบประเพณีอันดีงาม ในหมู่ชาวพุทธเราที่มีมาตั้งแต่การตั้งรากตั้งฐานประเทศไทยขึ้นมาสิ่งใดที่เป็นขนบประเพณีมีมาท่านก็รักษาท่านไม่ได้ไปลบล้างเนี่ยองค์หลวงตาเราเพราะนั้นท่านจึงทำหน้าที่ทั้ง เคารพในธรรมในวินัย แล้วก็ปฏิบัติตนตามธรรมและวินัยอย่างเคร่งครัด เนี่ยไม่ไปข้ามไปเกินไม่ไปตีความที่เข้าข้างกิเลสไม่มีท่านรักษาแบบนี้มาตลอดทั้งชีวิตและพอมีข้อกฎหมายที่จะกระทบกระเทือนข้อกฎหมายฉบับใดก็ตามไม่ใช่แต่เพียงพรบสงฆ์ เช่นข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับป่าอย่างนี้จะขับไล่ไสส่งพระป่าออกจากป่าอย่างนี้หลวงตาท่านก็ค้านอันนี้ก็เป็นพระราชบัญญัติประเภทหนึ่งเหมือนกันซึ่งมองว่าการบุกรุกป่าเนี่ยไม่ถูกก็ถูกต้องการบุกรุกป่าไม่ถูกแต่ต้องไม่ข้ามเกินพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนให้เราอยู่ป่า สอนให้เราพอใจที่จะอยู่ป่าเพราะอยู่ป่าเนี่ยไม่สนุกเนี่ยมีแต่ขัดเกลากิเลสไปอยู่ป่าเนี่ยมีแต่ความน่ากลัวสิงสาราสัตว์แต่ถ้าไปอยู่ป่าเพื่อไปทำลายนะทำลายป่า นะเพื่อไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อไปบุกรุกเพื่อไปทำสิ่งที่เป็นทรัพยากรของชาติให้วิบัติไปอย่างนี้ท่านก็ไม่ นะหลวงตาท่านก็ไม่ส่งเสริมเช่นกัน อันนี้ไม่เข้าลักษณะของธรรมวินัย เพราะฉะนั้นท่านจึงได้ค้านมาเรื่อยอะไรที่จะเป็นไปเนี่ยเพื่ออะไรไล่พระออกจากป่าท่านก็ค้านกฎหมายฉบับใดก็ตามที่เป็นแบบนี้ ค้านหมดนะถ้าเกิดอะไร อะไรขนบประเพณีอันดีงาม ระหว่างสถาบันกับพุทธศาสนาเนี่ยไปปรับเปลี่ยนท่านก็ค้าน เรื่องสังฆราชอย่างนี้เป็นตัวแทนของกษัตริย์ในการที่ตรวจตาดูแล ธรรมวินัยของพระในสังฆมณฑล แล้วไปปรับเปลี่ยนให้เกิดการกระทบกระทั่ง เอาอะไรเรียกว่าทำลายประเพณีอันดีงามไอ้หลวงตาท่านก็ค้าน หรืออะไรอีก เอ่อ เรียกว่า เรื่อง พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ที่ที่เรียกว่าปรับเปลี่ยน อำนาจ ให้อำนาจทำให้พระเนี่ยเลยหลงในอำนาจ ถือเอาลาภยศสรรเสริญเนี่ยถือเอายศถาบรรดาศักดิ์ยิ่งกว่าพระธรรมวินัยยิ่งกว่าการปฏิบัติ เนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้หลวงตาท่านก็ค้านอีกนะเพราะมีอยู่สมัยหนึ่งที่กำลังจะปรับเปลี่ยนการปกครองเอาพระหนุ่มขึ้นมาปกครองพระแก่พระแก่เอาไปแขวนไว้นะไปคิดแบบทางโลกเกินไป แล้วก็ปลด นะพอท่านเป็นสังฆราชท่านอายุขนาดนี้ไปปลดท่านออกเลยว่าก็เถอะนะไม่ได้ ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชเป็นตำแหน่งที่เราเคารพสักการะ ประวัติดั้งเดิมของเราอยู่จนสิ้นพระชน เป็นตำแหน่งที่อยู่จนสิ้นพระชนถ้าไม่ได้ถูกอะไร พระราชอำนาจ พิจารณาว่าท่าน ไม่เหมาะสมปรับเปลี่ยนอันนี้ก็เป็นเรื่องของพระราชอำนาจ แต่ถ้าไปถือว่าแก่เฒ่าชรา แล้วโดยที่ท่านยังทรงคุณธรรมอันงดงามอยู่แต่ท่านแก่เฒ่าชราก็เลยไปปลดท่านไม่เคยมีเลยแม้แต่พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ที่มีพระราชอำนาจอย่างสมบูรณ์มาตั้งแต่ครั้งไหนครั้งไหนท่านก็ไม่ทำนะท่านก็ยังเคารพในความเป็นสมเด็จพระสังฆราชไม่ได้ถือเอาความแก่เฒ่าชราความเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็มีผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเป็นวาระวาระวาระไปเป็นงานเป็นการเฉพาะเฉพาะไปไม่ได้ถึงขนาดเป็นลบล้างเหยียบย่ำออกเนี่ยนี่ของตาท่านก็ต่อสู้เพราะฉะนั้นคือสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นแบบอย่างอันงดงามที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาในหมู่ชาวพุทธเราเราก็ถือตามนี้คำว่าสังคายนาคือเอาของเก่าที่สมบูรณ์แบบแล้วคือข้อธรรมข้อวินัยไม่ใช่ไปเอานักกฎหมายเอานักกฎหมายที่คิดว่าเราเก่งมากเราเชี่ยวชาญมากเราจะแก้ปัญหาเราจะใช้ไม้ขนาบอย่างรุนแรงว่างั้นเถอะ ท่านไม่เอาผู้สิ้นกิเลสเอามาปกครองผู้ที่ท่านกำลังขัดเกลากิเลสไม่มี ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเคยมีมาแล้วพระเทวทัตพระเทวทัตนี่คิดจะ อะไรเป็นผู้ที่มีกิเลสอยู่แล้วก็มองว่าธรรมและวินัยของพระเจ้าอ่อนด้อย สู้เราไม่ได้ เราจะบัญญัติใหม่นะเราจะเอาให้เจ๋งกว่า เราจะบัญญัติให้พระทุกรูปในสังฆมณฑลเนี่ยไปอยู่ในป่า นอนป่าตลอดชีวิตไม่ได้เป็นข้อธรรมนะอันนี้จะให้เป็นข้อวินัยบังคับเลย บังคับพระทุกรูปเจ็บไข้ได้ป่วยก็ตามเป็นโรคอะไรก็ตามต้องนอนโคนไม้นะว่างั้นแต่ เนี่ยต้องใช้ผ้าสามผืนจะมาใช้ผ้าที่ถวายโดยงานกฐินงานผ้าป่างานผ้าอาบน้ำ อะไรที่เกิดจากนางวิสาขาที่เกิดจาก เมนทกะเศรษฐีที่เป็นผู้ขอให้มี ผ้าประเภทนั้นเถิดผ้าประเภทนี้เถิดไม่เอา ต้องไปใช้ผ้าที่ทิ้งไว้ตามถนนหนทางที่อยู่ในป่าช้าเพราะพระต้องมักน้อยสันโดษเพราะฉะนั้นให้ใช้ผ้าจากซากศพเท่านั้น ผ้าที่มาโดยทายทานชาวพุทธเราทั้งหลายตามเทศกาลลบล้างออกให้หมดถือเป็นความมักมากว่างั้นเถอะน่น่าฟังไหม อาหารเหมือนกันพระเนี่ยไม่ควรจะฉันเนื้อเพราะเป็นผู้มีใจโหดร้ายเหมือนยักษ์เหมือนผี นั่นแหละควรจะ อะไรควรฉันแต่ ถั่วงา ซึ่งซึ่งแสดงถึงความมีเมตตาอย่างแท้จริงเนี่ย เอาข้อเหล่านี้ห้าข้อนี่เป็นกฎหมายใหม่นะร่างพระราชบัญญัติใหม่เสนอเข้าไปในสภาเพราะงั้นมีพระจำนวนห้าร้อยรูปเชื่อโอ้เข้าท่าพระเทวทัตเสนอเข้ามาในสภานี้เข้าท่าเอางั้นเถอะธรรมะของพระเจ้ารู้สึกว่าจะมักมากเกินไป โหดร้ายเกินไป ไม่ดีเท่าพระเทวทัตพระเทวทัตดูเป็นผู้มีกิเลสน้อยกว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ดูมีกิเลสมากกว่าเพราะงั้นเถอะนั่นแหละเนี่ยปรากฏว่ายุ่งวุ่นวายเกิดขึ้นเลยว่างั้นชาวพุทธเราเนี่ยเพราะเชื่อในพระราชบัญญัติประเภทนี้ว่าเข้มแข็ง แข็งแรงนะเป็นยาขนานแรงที่จะปราบพระที่ไม่ดีให้เป็นผู้มีมักน้อยตามๆพระเทวทัตหมดที่จะไปจ้างคนมาฆ่าที่จะไปมอมเหล้าช้างให้ช้างไปฆ่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่พูดถึง <laughs> นี่คือพระเทวทัตพระเทวทัตตัวจริงก็คือมีกิเลสอยู่ยังมีความโลภโมโทสันอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากใหญ่ ยังมีความเกรี้ยวโกรธหงุดหงิดงุ่นง่านโกรธเคืองให้พระพุทธเจ้าเพราะมีความอาฆาตพยาบาทมีความอิจฉาริษยามากอิจฉาใครไม่อิจฉาไปอิจฉาพระพุทธเจ้าเพราะนั้นเลยเป็นความโกรธอย่างรุนแรงยังมีโลภโกรธหลงอยู่แต่จะกลายเป็นผู้มีตราพระราชบัญญัติกฎหมายขึ้นมาเอามาล้มพระพุทธเจ้าหมดเพราะฉะนั้นในที่สุดพระพุทธเจ้าท่านก็ส่งพระโมคคัลลาพระสารีบุตรไปในที่สุดก็แก้คืนได้ เพราะไม่มีใครเชื่อพระเทวทัตเพราะว่าพระเทวทัตยังมีกิเลสอยู่เลยท่านไม่เอาผู้มีกิเลสมาเป็นผู้ตรา เถรวาทเราคือผู้ที่เคารพในคำสอนของพระเถระที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ต้นมาตั้งแต่ต้นมาก็คือการสังคายนาที่มีมาแต่ครั้งพุทธกาลโดยพระมหากัสสปะนั่นแหละ เนี่ยเราถือเอาหลักนี้เราจะไม่ปรับเปลี่ยนเพราะถือว่าสมบูรณ์แบบ ทำให้ผู้มีกิเลสกลายเป็นผู้สิ้นกิเลสได้ด้วยข้อธรรมข้อวินัยเหล่านี้โดยที่ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรเลยไม่ต้องไปตัดทอนอะไรเลยสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นการออกกฎหมายอะไรก็ตามถ้าไปลบล้างแบบเดียวกับพระเทวทัตเนี่ยหลวงตาท่านก็จะพาพวกเราค้านแต่ถ้าเป็นไปเพื่อส่งเสริมหลักธรรมหลักวินัยที่มีมาแต่ครั้งพุทธกาล ที่ท่านท่องจำกันมาสืบทอดกันมาด้วยความเคารพรักเทิดทูนบูชาสุดหัวจิตหัวใจแล้วก็เกิดผลขึ้นมาเป็นพระอรหันต์ตามๆกันมาอันนี้ถ้าเป็นไปเพื่อส่งเสริมเพื่อเป็นการรักษาเห็นด้วยอย่างเต็มที่อย่างนั้นนี่คือหลักของชาวพุทธเรานะส่วนผู้ที่ปฏิบัติผิดไปจากข้อธรรมข้อวินัยนี่ก็เป็นที่ตำหนิติเตียนเองในหมู่ชาวพุทธเรานะเหมือนกับเห็นไหมสิ่งที่หลวงตาท่านสอนทำไมท่านสอนให้เราอยู่ป่าเพราะอยู่ป่าเป็นการลดทอนกิเลสทำไมให้เราถือธุดงค์เพราะเป็นการลดทอนกิเลสนะท่านให้มีในเขตวัดเขตวานั้นก็มีการแยกนะเขตนี้เป็นเขตสงฆ์เขตนั้นเป็นเขตอุบาสกผู้ตั้งใจภาวนาเขตนั้นเป็นเขตอุบาสิกาผู้ตั้งใจภาวนาไม่ใช่มาเล่นมาหัวถ้ามาเล่นมาหัวนี่ก็คือการเพิ่มพูนสั่งสมกิเลสก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาเพราะฉะนั้นแม้แต่ในวัดในวาท่านก็ควบคุมไม่ให้มีการเปิดดูหนังฟังเพลงในวัดในวาไม่ให้ดูมีหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์โทรศัพท์มือถือไม่ให้มีเพื่อที่จะตัดทอนกิเลสขัดเกลากิเลสจิตใจของเราที่จะฝักใฝ่ในสิ่งเราในเรื่องกิเลสทั้งหลายสั่งสมขึ้นมาก็จะถูกลดลงไปลดลงไปทุกเมื่อเชื่อวันทุกวันทุกคืนนั่นแหละนี่ถ้าทำแบบนี้ปัญหาก็จะไม่เกิดเพราะนี่คือการแสดงถึงความเป็นผู้มักน้อยสันโดษชอบอยู่วิเวกไม่ชอบคุกคลีชอบเจริญเรื่องศีลสมาธิปัญญาเพื่อหวังความหลุดพ้นเอาวิมุตติหลุดพ้นเป็นที่ตั้งในแดนในความมุ่งหมายในชีวิตของเราอย่างนี้เป็นต้น แม้ ทำ อยู่ในฝ่ายคันถธุระเนี่ยหลวงตาท่านเคยอยู่ฝ่ายคันถธุระมา ท่านก็สวดมนต์ภาวนาเดินจงกรมทุกคืนหลังจากที่อ่านท่องจำบาลีท่องนักธรรมตีโทเอกเพื่อไปสอบกลางคืนท่านก็จะเดินจงกรมทุกคืนก็คือท่านยังมีความตั้งใจเพื่อความหลุดพ้นเป็นที่ตั้งอันนี้จะเป็นไป ปัญหาที่จะเกิดขึ้นจะไม่เกิดนะถ้าเป็นคันถธุระโดยมีเรียกว่า ความเป้าหมายเพื่อความหลุดพ้นแต่ถ้าเกิดไม่เป็นแบบนั้นในที่สุดก็จะเดินไปในทางที่สั่งสมกิเลสมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาได้แต่ปัญหานี้ก็เป็นเพียงปัญหาการปฏิบัติขัดต่อข้อธรรมหรือวินัยขัดต่อวินัยนั่นแหละแต่แต่ถ้าขัดต่อกฎหมายนะหลวงตาท่านพูดเองเลย ถ้าพระไปทำสิ่งผิดกฎหมายเช่นไปเสพยาบ้า ไปซื้อ อะไรสิ่งของ ที่ หนีภาษี เนี่ยไปทำการยักยอกทรัพย์ของสงฆ์อันนี้เป็นทรัพย์ของสงฆ์แล้วเราไปยักยอกเข้ามาเอามาเป็นสมบัติของตัวเนี่ยเรียกว่าก็คือขโมยนั่นแหละเหล่านี้เรียกว่าผิดธรรมผิดวินัย ผิดกฎหมายด้วยผิดทั้งธรรมผิดทั้งวินัยแล้วที่สำคัญก็คือผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นกฎหมายบ้านเมืองก็สามารถมาคว้าเอาตัวไปได้ ถ้าทำผิดกฎหมายบ้านเมืองบ้านเมืองก็มาเอาได้ไม่ขัดต่อธรรมต่อวินัยแต่เพราะไปขัดต่อธรรมต่อวินัยก่อนแล้วว่างั้นเถอะเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่คือหลักที่พวกเราควรจะเข้าใจเราจะได้แยกแยะได้เราจะได้ไม่พอเกิดปัญหาขึ้นมาเราก็ไปดูถูกดูแคลน ว่ากฎหมายน้อยไปพระธรรมวินัยของพระเจ้าบกพร่องไปบกพร่องสิเพราะว่าเราปฏิบัติตามไหมล่ะพระยังจับเงินจับทองไหมล่ะพระยังพอใจในยาบลาภยศสรรเสริญไหม พระยังพอใจที่จะใช้เครื่องมือต่างๆเพื่อเป็นการเสริมกิเลสไหมในขณะที่วัดกรรมฐานโดยเฉพาะองค์หลวงตาท่านห้ามเลยห้ามเด็ดเลยท่านเรียกว่าเป็นอะไร เป็นมหันตภัยเป็นมหันตภัยของพระท่านใช้คำหนักหน่วงเลยไม่ได้ใช้คำธรรมดา เพราะฉะนั้นก็นี่นี่คือท่านตัดเหตุไว้ตัดไฟไว้แต่ต้นลมแต่ถ้าผู้ปฏิบัติตามคำ ดุเดือด คำ ดุด่าว่ากล่าวขององค์หลวงตาไม่ได้ ว่าไม่ได้ก็คือจะฝ่าฝืนในที่สุดมันก็จะค่อยๆเดินไปตามร่องรอยที่สั่งสมจะก็ต้องผิดพลาดได้อันนี้ก็เลยเป็นข้อคิดว่าสังคายนาคือเอาของเดิมที่ดีอยู่แล้วสมบูรณ์แบบอยู่แล้วเอามาปฏิบัติขึ้นมาจริงจังกันนะเราเอาของเดิมที่ดีแล้วมาปฏิบัติกันอย่างจริงจังกันในทุกๆข้อถ้าข้อไหนวัดใดเราล่วงเกินสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือหรืออะไรปล่อยไปปล่อยมากไปในจุดนั้นเราก็ดึงขึ้นมาให้เข้มดึงขึ้นมาให้เข้มเพื่อกลับเข้ามาสู่ข้อธรรมข้อวินัยดั้งเดิมนี่แหละเรียกว่าสังคายนาวันนี้ก็เลยถือโอกาสได้พูดเอาละวันนี้ก็เพียงเท่านี้
ขอโอกาสหลวงปู่ครับ จตุปัจจัยที่ญาติธรรมทุกท่าน ร่วมทำบุญในวันพระรวมทั้งสิ้น ห้าพันหกร้อยสิบบาทครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัมภะโรโค วินัสสตุมาเต ภวันวันต รายโย สุขี ทีฆายุโกภวะ ภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง ภาเวนะรัตนันตยเตยสาธุกโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปันทวะอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต